มาดูความแตกต่างของน้ำอัดลมรสโคล่าของ 5 เจ้านี้กันครับเป๊ปซี่ราคา 18 บาท ปริมาณ 550 มิลลิลิตร เอสราคา 16 บาท ปริมาณ 515 มิลลิลิตร โค้กราคา 19 บาท ปริมาณ 510 มิลลิลิตร RC ราคา 12 บาท ปริมาณ 400 มิลลิลิตร บิ๊กโคล่าราคา 10 บาท ปริมาณ 322 มิลลิลิตร มาลองชิมรสชาติครับ ชิมเป๊ปซี่ก่อนนะครับ ฟองพอใช้ได้ กลิ่นหอม มีความซ่าหอมกลิ่นโคล่าแล้วก็มีความหวานครับ แต่หวานน้อยหรือหวานมากเนี่ยยังบอกไม่ได้เดี๋ยวชิมแบรนด์อื่นก่อนของเอสครับ เปิดเลย วิรู้สึกไม่ค่อยซ่าเท่าเป๊ปซี่นะ มาเอสครับ วิอันนี้ไม่ค่อยซ่าเท่าไหร่กลิ่นมันอ่อนมากอะกลิ่นโคล่าเหมือนกันแต่มันจะมาแบบอ่อนๆเลยครับความหวานโคว่าจริงๆน่าจะพอกันแต่ว่าของเอสเนี่ยเหมือนจะซ่าน้อยกว่ามันเลยรู้สึกว่าจะหวานโดดขึ้นมากว่านิดนึงครับมาต่อไปของโค้กครับ รู้สึกว่าความซ่าตอนเปิดพอๆของเป๊ปซี่ครับ หอมมาชิมเลย ซ่าใกล้เคียงกับเป๊ปซี่ครับแต่เหมือนกับโค้กเนี่ยจะซ่าน้อยกว่านิดนึงเหมือนรู้สึกว่าโค้กเขาจะมีความซ่าลิ้นน้อยกว่าของเป๊ปซี่นิดนึงครับความหวานเนี่ยอันนี้หวานน้อยกว่า2เจ้าที่กินมาเมื่อกี้ส่วนกลิ่นเนี่ยมันหอมแบบกลิ่นโคล่าเหมือนกันแต่เหมือนกับแต่ละแบรนด์มันจะมีกลิ่นที่แบบแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยแต่ที่กินมา3แบรนด์เนี่ยรู้สึกว่าเป๊ปซี่เนี่ยจะมีกลิ่นโคล่าชัดที่สุดนะแล้วก็ลงมาเป็นโค้กนี่แหละครับของ RC ครับเปิดเลย อันนี้ก็ยังดูไม่ค่อยซ่าไม่ค่อยมีฟองเท่าไหร่มาชิมเลย เขาไม่ค่อยซ่าเท่าไหร่ครับส่วนรสชาติเนี่ยมันจะออกหวานหวานโดดหน่อยอาจจะเพราะว่าเขาไม่ซ่ามันเลยมีความหวานโดดครับส่วนกลิ่นเขาจะหอมกลิ่นโคล่าเหมือนกันแต่จะหอมแบบอ่อนๆครับต่อไปของบิ๊กโคล่าครับเปิดเลย เอ้ยอันนี้ความซ่าแบบกลางๆชิมนะครับ เฮ้ยอันนี้กลิ่นไม่เหมือนใครครับกลิ่นเขาจะหอมกลิ่นโคล่าแต่มันจะออกไปทางแนวหวานๆครับความซ่าไม่ค่อยเท่าไหร่ส่วนรสชาติเนี่ยค่อนข้างหวานเลยครับโค้กสรุปเลยนะครับเอาเรื่องความหวานก่อนนะครับโค้กว่าของบิ๊กโคล่ากับของ RC เขามีความหวานเยอะมากที่สุดครับรองลงมาเป็นของเอสโค้กแล้วก็เป๊ปซี่ครับแต่โค้กกับเป๊ปซี่เนี่ยรู้สึกว่าความหวานเขาจะมีความใกล้เคียงกันมากๆเลยครับงั้นให้ทั้ง2เจ้าเนี่ยหวานน้อยสุดแล้วก็ใกล้เคียงกันแล้วกันต่อไปเรื่องความซ่านะครับโค้กว่าของเป๊ปซี่เนี่ยเขามีความซ่าเยอะที่สุดรองลงมาเป็นของโค้กส่วน S RC แล้วก็บิ๊กโคล่าเนี่ยเขาซ่าน้อยที่สุดครับสุดท้ายเรื่องกลิ่นนะครับโค้กว่าแต่ละแบรนด์เขาจะมีกลิ่นหอมโคล่าที่แตกต่างกันไปครับเพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละแบรนด์เลยครับแต่เอาที่รู้สึกได้นะครับโค้กว่าของเป๊ปซี่เนี่ยเขาจะมีกลิ่นหอมโคล่าชัดที่สุดครับรองลงมาเป็นโค้ก S กับ RC เนี่ยใกล้เคียงกันครับส่วนบิ๊กโคล่าเนี่ยกลิ่นเขาจะไม่เหมือนใครเลยครับเขาจะหอมกลิ่นโคล่าออกไปทางกลิ่นหวานๆครับความแตกต่างมีประมาณนี้ครับและเพื่อนชอบกินน้ำอัดลมของเจ้าไหนฝากคอมเมนต์บอกโค้กใต้คลิปนี้ด้วยนะครับฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์และกดติดตามโค้กไว้หน่อยนะครับเผื่อโค้กลงคลิปหน้าจะได้ไม่พลาดกันนะครับ